ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักบรรพชีวิน นำโดยดอกเตอร์มาริโอ เออร์ปินา ค้นพบซากฟอสซิลวาฬโบราณ บริเวณทะเลทรายทางตอนใต้ของเปรู ครั้งแรกเมื่อราว สิบสาม ปีก่อน โดยใช้เวลาในการขุดและเคลื่อนย้ายมายังกรุงลิมา เมืองหลวงของเปรูนานถึง สาม ปี เนื่องจากฟอสซิลมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก โดยซากฟอสซิลนี้ได้รับการตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า เปรูซิตัสโคลอซัส คาดว่ามีอายุอยู่เมื่อราว สามสิบเก้า ล้านปีก่อน มีขนาดลำตัวยาว ยี่สิบ เมตร และอาจมีน้ำหนักตัวมากเกือบ สองร้อย ตัน โดยเปรูซิตัสมีแขนขาหน้าและหลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และจากลักษณะฟอสซิลวาฬโบราณตัวนี้ บ่งชี้ว่าเปรูซิตัสมีความเกี่ยวข้องกับบาซิโลซอรัส ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งสัตว์เลื้อยคลาน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเปรูซิตัสโคลอซัสอาจเป็นสัตว์ตัวใหม่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากเทียบเคียงกับข้อมูลวาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน แล้วพบว่ามีวาฬสีน้ำเงินเพียงไม่กี่ตัวในโลกเท่านั้น ที่มีน้ำหนักพอจะเทียบเคียงกับวาฬโบราณตัวนี้ได้ แม้เปรูซิตัสอาจมีความยาวลำตัวสั้นกว่าวาฬสีน้ำเงินก็ตาม แต่มีความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่ามาก หากเปรูซิตัสยังมีชีวิตอยู่ อาจมีมวลความหนาแน่นของกระดูกสูงกว่าวาฬโฮปที่แขวนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรถึง สองถึงสาม เท่า ปัจจุบันซากฟอสซิลของเปรูซิตัสโคลอซัสตัวนี้ได้รับการจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ประจำมหาวิทยาลัยแห่งชาติซานมาโกสในกรุงลิมา นับเป็นอีกก้าวสำคัญของมนุษยชาติที่จะทำความเข้าใจอดีตและโลกยุคโบราณผ่านซากวาฬดึกดำบรรพ์ตัวนี้